สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมา กิน เทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรงแรมแคนทารีบ้านฉางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เขามีเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับ เทศกาลนี้นะครับจะจัดปีละ3วันนะครับ ก็คือ ขึ้นอยู่กับทางโรงแรมเขาจะจัดช่วงไหนนะครับ เน้นพวกเป็น ซูชินะครับ แล้วก็ อาหารญี่ปุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้รับประทานบ้างนะครับผม ตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็น ซูชินะครับ ที่ ไล่เป็นชิ้นเป็นขับไปแล้วครับ อันนี้ ครับ แค่ชุดเรือนี่ก็คุ้มแล้วนะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นสลัดบาร์นะครับ น้ำสลัดก็เลือกได้เลยนะครับ มะเขือยาวเผานะครับ เอดะมาเมะนะ เยอะแยะเลยนะครับ เกี๊ยวนะครับ ตัวนี้เป็น หมักดองต่างๆโซบะราเมนนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็น อาหารเป็นสเต็กนะครับ เป็น แซลมอนซุป เกล็ดขนมปังนะครับ นี่บาร์บีคิว หมูเสียบไม้ นี่ปลาอินทรี ย่างเต้าเจี้ยว นี่หมึกย่างเกลือนะครับ นี่เป็ดต้มซีอิ๊ว นี่แกงกะหรี่ไก่นะครับ นี่ครับเอาครับผม เชิญตักได้เลยครับ นี่เป็น ข้าวสวยญี่ปุ่นแล้วก็ อะไรนะข้าวผัดไก่ ตรงนี้จะเป็นของหวานนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผม ต่อคนก็ไม่แพงนะ750 บาทนะครับแค่ชุดซูชินี่ผมก็ว่าคุ้มแล้วนะ มาดู สุกิยากิอุด้งนะครับนี่ ทั้งเนื้อ หมูนะครับ กุ้งซีฟู้ดปลา โอเคครับทุกคน ก็ชมรอบๆไปแล้วนะครับก็ขอตัว ไป หาอะไรรับประทานก่อนนะครับ
ไม่มันจะเป็นสุกี้มันมีน้ำจิ้ม ไม่เป็นสุกี้น้ำจิ้มสลัดงาหรอก ใช่นะ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับที่ โรงแรมแคนทารีนะฮะก็อิ่มหนำสำราญกันไปนะครับจากที่ทราบมานะครับทางโรงแรมก็จัด ปีละ1ครั้งนะครับครั้งละ3วันเนาะ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองติดตามนะครับที่เพจของ ทางโรงแรมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้เนาะที่ด้านล่างนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามานะครับพักที่ โรงแรมแคนทารีที่นี่ได้นะครับหรือว่าไม่ได้พักนะครับก็สามารถเข้ามา รับประทานอาหารที่โรงแรมได้นะครับอยู่ที่ชั้น2นะครับผมในส่วนของบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับก็เพื่อนๆก็สามารถ จับจอง สำรองที่นั่งได้ทุกวันพุธนะครับก็สามารถสำรองจองที่นั่งได้นะครับอยู่ที่บนดาดฟ้าชั้น7นะครับผม นั่นก็เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ รับประทานอาหารท่ามกลาง วิวพระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับข้อมูลการ มารับประทานอาหารที่โรงแรมแคนทารีบ้านฉางนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ใน คราวต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ